เอลิน่า เจ้าหญิงผู้พิชิต
In the neon moonlight, we sway side by side. A tango in zero gravity, our last cosmic ride. The stars are fading, our time's ticking away, but I'll hold you close for one final ballet. Our bodies float weightless, entwined in the night. The music of the future, our love takes flight. The universe watches as we spin and twirl, embracing the moment, our last dance in the world. Oh, let's dance one last time in the celestial ball, together we'll shine, our hearts beating in rhythm as the galaxies collide. This is our last dance, floating side by side. Floating side by side.
ในยุคสมัยก่อนคริสตกาล มีเรื่องราวเล่าขานกันมาถึงเรื่องราวในอาณาจักรแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในหุบเขาและป่าใหญ่ แต่เดิมบ้านเมืองนี้อยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุขสืบมา และแล้วก็ได้เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิด ได้มีปีศาจค้างคาวผู้ชั่วร้ายมีนามว่าน็อก น็อกมีรูปร่างเหมือนค้างคาว แต่ลำตัวเป็นมนุษย์ ปีกของมันกว้างใหญ่และคมเหมือนมีด มันสามารถบินได้รวดเร็วในความมืด ดวงตาของเจ้าปีศาจนั้นแดงฉานเหมือนเปลวไฟ ทุกคืนที่พระจันทร์เต็มดวง น็อกจะออกมาจากที่ซ่อนในถ้ำลึกในป่าใหญ่ มันจะบินไปทั่วหมู่บ้านมองหาเหยื่อเพื่อดูดเลือด ชาวบ้านต่างหวาดกลัวและซ่อนตัวอยู่ในบ้านของพวกเขา หวังว่าจะรอดพ้นจากเงื้อมมือของน็อก กล่าวกันว่า น็อกเคยเป็นนักรบผู้กล้าหาญชื่อว่าคาเอล คาเอลเคยเป็นนักรบที่ต่อสู้ในสงครามเพื่อปกป้องหมู่บ้านของเขา แต่ในตอนนั้นบ้านเมืองของเขา ได้ถูกปีศาจบุกรุกเพื่อยึดครอง แต่คาเอลพยายามต่อสู้และปฏิเสธความร่วมมือกับปีศาจตนนั้น คาเอลเลยถูกคำสาปโดยปีศาจผู้ชั่วร้าย ปีศาจได้สาปคาเอลให้กลายเป็นสัตว์ประหลาด โดยมีรูปร่างคล้ายค้างคาวดวงตาแดงฉาน ต้องใช้การล่ามนุษย์เพื่อความอยู่รอด ลืมความทรงจำต่างๆในอดีต เห็นมนุษย์เป็นศัตรูและอาหาร ชาวบ้านเลยขนานนามปีศาจตนนี้ว่าน็อก น็อกสร้างความหวาดกลัวให้ทุกแห่งทุกหน ในตอนนั้นเอง ในหมู่บ้านนั้น มีหญิงสาวที่ชื่อเอลิน่า ที่สูญเสียครอบครัวไปจากการโจมตีของน็อก เอลิน่าเป็นคนกล้าหาญและเต็มไปด้วยความโกรธแค้น เธอตัดสินใจที่จะหยุดน็อกและล้างแค้นให้กับครอบครัวของเธอ เธอได้พยายามปกป้องบ้านเมืองของเธอ แต่ก็ไม่สามารถต่อกรกับน็อกผู้ชั่วร้ายได้ เอลิน่าเลยต้องการฝึกฝนตัวเองเพื่อที่จะสามารถต่อกรกับน็อกให้ได้ เธอเลยออกตามหาอาจารย์ เพื่อเรียนรู้วิธีการต่อสู้และการใช้เวทมนต์ จนได้พบกับนักปราชญ์ผู้วิเศษท่านหนึ่ง เรียกท่านว่าอาจารย์โบรุษ อาจารย์โบรุษได้ถ่ายทอดวิชาการต่อสู้และเวทมนต์ต่างๆให้เอลิน่า เอลิน่าฝึกฝนอย่างหนักเป็นเวลาหลายเดือนจนกระทั่งเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับปีศาจค้างคาวแล้ว และในคืนพระจันทร์เต็มดวง เอลิน่าเดินทางเข้าสู่ป่าใหญ่ เธอเข้าไปในถ้ำลึกที่เป็นที่ซ่อนของน็อก และทันใดนั้นเอง น็อกก็ปรากฏตัวขึ้น เหมือนมันจะรู้ถึงการมาของเอลิน่า การต่อสู้ระหว่างเอลิน่าและน็อกจึงเกิดขึ้น เอลิน่าไม่หวาดกลัวและหวั่นไหว เธอใช้ทักษะการต่อสู้และเวทมนต์ที่เธอได้เรียนรู้มาเพื่อต่อสู้กับน็อก การต่อสู้เป็นไปอย่างดุเดือดและยาวนาน เอลิน่าเกือบพลาดท่าเสียทีหลายต่อหลายครั้ง แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่เปี่ยมล้น เอลิน่าใช้พลังสุดท้ายที่เหลืออยู่ พลิกกลับมาเอาชนะและปลิดชีพปีศาจร้ายจนได้ การต่อสู้สิ้นสุด เอลิน่าเป็นฝ่ายชนะ เอลิน่าได้ใช้เวทมนต์ปลดปล่อยน็อก ต่อไปนี้จะไม่มีปีศาจร้ายแห่งรัตติกาลอีกแล้ว เอลิน่ากลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับความยินดีของชาวบ้าน ทุกคนต่างขอบคุณเอลิน่าที่ช่วยปลดปล่อยพวกเขาจากปีศาจค้างคาวผู้ชั่วร้าย เรื่องราวของเอลิน่ากลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อไป เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญและความยุติธรรม นับแต่นั้นมา หมู่บ้านก็กลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง และชื่อของเอลิน่าก็ถูกจารึกไว้ในใจของชาวบ้านตลอดไป
ขอขอบคุณและกดติดตามช่องด้วยนะครับ
In the neon moonlight, we sway side by side. A tango in zero gravity, our last cosmic ride. The stars are fading, our time's ticking away, but I'll hold you close for one final ballet. Our bodies float weightless, entwined in the night. The music of the future, our love takes flight. The universe watches as we spin, twirl, embracing the moment, our last dance in the world. Oh, let's dance one last time in the celestial ball, together we'll shine. Our hearts beat in rhythm as the galaxies collide. This is our last dance, floating side by side. Floating side by side.